สำรวจด่วนครับว่าบนลายมือของคุณมีสัญลักษณ์เหล่านี้หรือไม่ ถ้ามีควรไหว้ รับพระราหูย้ายราศีด่วนครับ แล้วสำหรับนะครับผู้ที่กดติดตามผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านแคปหน้าจอนะครับ แล้วส่งให้ผมที่แฟนเพจอาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับ ผมมีวอลเปเปอร์ยันมหาเศรษฐี แจกท่านฟรีๆครับ มูลค่า สามร้อย บาทได้รับฟรีไปเลย ไม่มีเงื่อนไขอะไร ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ตอนนี้ผมมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ คืออาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายสอง ผมฝากทุกท่านไปกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ สินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย ชื่อในแวดวงการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปุรุษีร้อยแปดบางซื่อครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องคนที่มีเส้นสัญลักษณ์ลายมือเป็นแบบนี้นะครับ มีตัว V มีตัว A มีตัว X นะครับ หรือว่าเครื่องหมายกากบาท หรือว่าตัว Y นะครับ หรือว่าเส้นสามเหลี่ยมตรงกลางมือนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ หรือว่าดอกจันนะครับ ในฝ่ามือ สัญลักษณ์เหล่านี้ครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ เขาเรียกว่าในวิชาลายมือเนี่ย มันเป็นมันเป็นมันมันนอกเหนือจากสามเส้นใหญ่สามเส้นหลักนะครับสามเส้นหลักในลายมือเนี่ยก็คือเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเวลาเขาจะพยากรณ์เนี่ยเขาจะดูว่าเส้นลายมือเนี่ยทั้งสามอันเนี้ยให้ผลดีร้าย แล้วก็มีสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นตัวบอกครับว่าชีวิตของเราเนี่ยจะดีจะร้ายจะลำบาก อย่างสัญลักษณ์ตัว V นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ดี ถ้าขึ้นตรงไหนเนี่ยก็คือให้ผลดี แต่ในทางกลับกันคือสัญลักษณ์ A หรือว่า V หัวกลับเนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดี ขึ้นตรงไหนก็คือให้ผลร้ายตรงนั้น สามสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายคูณ เครื่องหมายดอกจันให้ผลทางร้ายนะครับ แต่มีดอกดอกจันเนี่ยก็คือ ให้ผลกึ่งดี กึ่งดีในที่นี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบมีอ่าเขาเป็นผู้นำนะชอบแบบ มีคนจับจ้อง อันนี้ก็จะดี แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องชาวบ้านมายุ่งเรื่องเรา อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะโด่งดังเขาบอกมันจะโด่งดังนะ แต่โด่งดังทางดีทางร้ายก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนสัญลักษณ์ตัว Y คือสัญลักษณ์ที่บอกว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดี ส่วนสามเหลี่ยมตรงกลางฝ่ามือเป็นสัญลักษณ์ว่าลำบากให้ระวังเรื่องของหนี้สิน จะทำอะไรต้องฝ่าฟันอย่างมาก ทีนี้ ในวันนี้นะครับ ในวันนี้ ช่วงนี้นะครับ พระราหูนะ อันนี้เราคุยกันในวันที่อ่าสามสิบมีนาสองห้าหก หกห้านะครับ ในวันนี้พระราหูเนี่ยย้ายราศีนะครับ จากพฤษภไปสู่ราศีเมษ นะครับ ต้องบอกว่าแบบนี้ อาจารย์คุยกับทุกท่านแบบนี้ว่า ไม่ว่าคุณจะเกิดในลัคนาราศีไหนก็แล้วแต่สำหรับคนที่มีสัญลักษณ์บนฝ่ามือแบบนี้ เมื่อพระราหูเนี่ย โคจรย้ายราศี ยังไงก็ส่งผลกระทบแน่นอน จะมากจะน้อยก็ส่งผลกระทบแน่นอน อาจารย์ก็เลยจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยไหว้ การไหว้ในที่นี้ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหจัดเครื่องบวงสรวงอะไรแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณคุณไหว้ไม่ทัน คุณสามารถไหว้ในวันพุธกลางคืน หรือว่าไหว้ในวันเสาร์นะครับ ก็ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหจัดเครื่องสักการะ ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์จะบอกคาถา นะเดี๋ยวจะบอกคาถาว่า ต้องสวดยังไงทำยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ต้องจดวันก่อนนะครับ จดวันก่อนว่าเออวันที่เราจะไหว้พระราหูเนี่ยสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้เนี่ยนะ เพื่อที่จะ กลับร้ายกลายดี แล้วก็เสริมดีให้มันดียิ่งขึ้นไป นะ ก็ให้ไหว้ในวันเสาร์หรือว่าวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึง ตีห้าห้าสิบเก้านี่คือจังหวะในการไหว้ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าสะดวกใช้ธูป ก็ใช้ธูปสิบสองดอกหรือแปดดอก นะครับถามว่าจำเป็นต้องเป็นธูปดำไหมไม่ได้จำเป็นแต่ถ้าเกิดว่าหาได้ก็ใช้ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ธูปธรรมดาเนี่ยแหละครับ นะธูปธรรมดานี่ก็ได้จำนวนแปดดอกหรือสิบสองดอกนะครับ หันหน้านะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับแล้วก็ สวดพระคาถานะสวดพระคาถาดังนี้นะฟังอาจารย์ พระคาถาว่า คะพุทธปันทูธรรมวะคะ นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คะพุทธปันทูธรรมวะคะ ท่านไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับคาถาอิติปิโสแปดทิศแล้วก็หาอักษรฮะมันก็คือขึ้นว่าคะ คอควายสระคะเนี่ยนะ ก็คือคะพุทธปันทูธรรมวะคะ ท่านก็ท่องเลย สิบสองจบ นะถ้าเกิดว่าเราอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์เราไม่สะดวกในการที่จะจุดธูปไม่เป็นไร เรายืนอยู่บนห้องของเรานะ หันหน้าทางทิศตะวัน ตกเฉียงเหนืออาจารย์ไม่รู้ทิศอยู่ตรงไหน เข็มทิศบน iPhone เข็มทิศบนอ่าบนมือถือมีแต่ ไม่ได้จริงๆหาไม่ได้จริงๆไม่สามารถที่จะรู้ได้จริงๆไม่เป็นไร นะอาศัยใจเราเป็นที่ตั้ง นะ ท่องพระคาถาบทนี้จะหันหน้าเข้าหาหิ้งพระก็ได้นะ ก็ท่องไปคะพุทธปันทูธรรมวะคะ ท่องไปครับสิบสองจบนะครับ ท่องเสร็จแล้วอธิษฐาน นะว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นายนี้ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระราหูพูดยังไงก็ได้ให้อยู่ในแนวนี้ เสร็จแล้วก็บอกไปว่าเราเนี่ย ขอกราบไหว้บูชาพระราหู ขอพรจากพระราหู เพราะท่านเมื่อท่านได้ย้ายเข้าสู่บ้านใหม่แล้ว พระราหูย้ายราศีเข้าสู่บ้านใหม่ คือราศีเมษ นะ ท่านได้ย้ายเข้าสู่บ้านใหม่ในราศีเมษแล้ว นะ พระราหูเนี่ยจะจะอยู่ไปอีกอีกอีกหลายเดือนนะครับ หรือว่าประมาณปีปีแปดเดือนนี้ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ ก็คือจะย้ายจะเกิดการโยกย้าย คราวนี้ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า เราก็ เอ่ออธิษฐานบอกท่านว่าในระหว่างที่ท่านประจำอยู่ในราศีเมษเนี่ย ขอให้ลูกเนี่ยโชคดีมีชัย จะทำการค้าธุรกิจการงานเนี่ยให้เจริญรุ่งเรือง ให้รวยเร็วเป็นมหัศจรรย์รวยแบบไม่มีเหตุผล นะ ส่วนเรื่องความรักก็ขอไปขอให้แฟนรักใคร่ลุ่มหลง นะ ลุ่มหลงมัวเมาในตัวเราอย่างมากอ่าส่วนใครที่รู้สึกว่าเออแฟนเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจอะไรก็ให้อธิษฐานแบบนี้ ส่วนใครที่แบบว่ามีหนี้สินก็อธิษฐานขอให้หมดหนี้หมดสินอะไรก็ว่าไปใครที่อยากจะมีโชคมีลาภก็อธิษฐานว่าขอให้มีโชคมีลาภใครที่อยากจะเดินทางต่างประเทศนี่พระราหูนี่ก็ข้องเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ นะก็ขออธิษฐานไปว่าขอให้มีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าใครอยากมีสามีเป็นต่างชาติก็ว่าไปอธิษฐานไป นะครับ นี่คือหลักการนะคราวนี้ ทำในวันเสาร์หรือว่าวันพุธกลางคืนก็ได้นะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะส่วนเรื่องทิศทางก็ว่าไป ทีนี้ ถ้าเราสะดวกในการที่จะเตรียมของ นะเตรียมของในการไหว้ นะ ของดำแปดอย่างนะอันนี้ก็หาในอินเทอร์เน็ตตังไม่มีอาจารย์ตังไม่มี นะไม่มีอะไรเลยนะอาจารย์แนะนำง่ายๆ ใส่บาตร สิบสองบาทเอาเงินสิบสองบาทเนี่ย นะใส่บาตรในวันเสาร์ เพราะวันพุธวันพุธกลางคืนมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วไง ก็ทำในวันเสาร์ตอนเช้านะเสาร์ตอนเช้าปุ๊บอธิษฐานเลยขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่พระราหู นะสิบสองบาท นะใส่ไป หรือบางคนไม่ได้สะดวกมาใส่บาตรหรือว่าคุณเป็นศาสนาอื่น นะแต่แอบทำไงแอบทำ คุณก็อาจจะโอนเงินให้กับพวก มูลนิธิเด็กปัญญาอ่อน แบบนี้นะ หรืออะไรนะองค์การยูนิเซฟอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถือว่าเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือใครที่แบบว่าเอออาจารย์ผมไม่สะดวกอะไรเลย แต่ว่าจังหวะจะไปเที่ยวพอดี ก็แนะนำไปไหว้ศาลเจ้าศาลเจ้าจีนเพราะพระราหูนี่มีนัยยะคือเลขแปดอ่าเลขแปดเนี่ยในทางหลักวิชาบอกว่าเลขแปดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของประเทศจีนอ่าในนี้นะในในหลักวิชาของอาจารย์ ก็เลยว่าเออไปไหว้ศาลเจ้าจีนนี่ก็เป็นการส่งเสริมดวงชะตาเช่นกัน ทีนี้ ถ้าเกิดว่า เราทำตามที่อาจารย์บอกแล้วนะ ถามว่าต้องทำหลายครั้งไหม ไม่ได้จำเป็น ทำครั้งเดียวก็ได้ เสร็จแล้วก็ขอให้เราเนี่ย มีความกตัญญูต่อบิดามารดาของเรา นะ แล้วก็ทำบุญกับพวก ช้างเออเนี่ยช้าง ช้างนะ ช้างทำบุญกับช้าง เออก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาเหมือนกัน นะครับ ลองทำดูนะอาจารย์คิดว่าสิ่งที่อาจารย์แนะนำเนี่ยไม่ใช่ของทำยากอะไร นะครับ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัยแล้วกันขอให้ร่ำรวยมีความสุขทุกคน สวัสดีครับฝากกดติดตามทุกๆคลิปทุกๆช่องของผมด้วยนะครับมีสองช่องนะแล้วก็ไปไล่ตามดูทุกคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ